นานแต่ว่ายังอยู่นะครับก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของทางรัฐบาลนะครับ ล่าสุดนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการนี้ดิจิทัลวอลเล็ตโดยระบุนะครับบอกว่าปัจจุบันหน่วยงานได้มีการส่งคำถามครับเพื่อรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประมาณ100หน่วยงานนะครับเรียบร้อยไปแล้วได้รับการตอบกลับมาเกือบครบถ้วนเลยอย่างไรก็ตามครับมีการเปิดระยะเวลาให้ตอบกลับได้ถึงวันที่ 29 มีนาคมคือปลายเดือนนี้ ทีนี้ไทม์ไลน์ต่อจากนี้ปรากฏว่ามีอะไรบ้าง 27 มีนาคมครับก็คือพรุ่งนี้นะครับจะมีการนัดหมายครับคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตที่ทำเนียบรัฐบาลโดยคณะอนุกรรมการสอบถามความเห็นจะเอาความเห็นจากทุกภาคส่วนที่รวบรวมมานี้ไปรายงานต่อที่ประชุมนอกจากนี้จะมีการรายงานข้อเสนอแนะของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ในขณะที่กระทรวงคลังเองจะมีงานรายการปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อหากลไกในการเดินหน้าโครงการทีนี้ 10 เมษายนครับก็คือช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์นะครับอาทิตย์กว่าหน้านี้ประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่เพื่อสรุปรายละเอียดนะครับเรื่องโครงการหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทีนี้ไตรมาสที่ 3 โน่นเลยนะครับเปิดลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนที่เข้าโครงการแสดงว่ามีความมั่นใจว่าเดินหน้าได้ไตรมาสที่ 4 เลยนะครับก็คือช้าไปกว่าที่กำหนดพอสมควรเลยเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ประชาชนทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายโครงการยังอยู่ที่ 50 ล้านคนแต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดนะครับว่าตกลงแล้วเงินจะเอามาจากไหนกู้มาอย่างไรหลักเกณฑ์ในการให้อย่างไรให้ไปแล้วใช้อย่างไรตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็รอไทม์ไลน์ต่อไปก็คือว่าพรุ่งนี้ประชุมอนุจากนั้นจะประชุมชุดใหญ่จากนั้นดูสิครับว่ารายละเอียดที่หลายคนตั้งคำถามอยู่จะเดินหน้าอย่างไรครับ
ค่ะจากต้นปีมากลางปีจากกลางปีเป็นปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดเดี๋ยวคงต้องรอกันนะคะว่าจะคลอดไหมจะเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วก็จะคลอดสำเร็จหรือไม่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ